HR-V e:HEV เครื่องยนต์ 1.5 นะ กำลัง 131 แรงม้า แรงบิดให้อยู่ที่ 253 นิวตันเมตร ทำให้คนขับรู้สึกขับสนุกมากขึ้นอยู่แล้ว มาเริ่มกันเลย เหมือนจะผอม เปล่ากางเกงมันหลวม มาถึงส่วนของชาวสาวเรื่องรถวันนี้ เดี๋ยวไปกับพี่แหม่มกับค่าย Honda นี่คือเรามาร่วมกันทดลองขับในส่วนของ HR-V e:HEV ตัว Minor Change ใหม่นะ ซึ่งมี 3 รุ่นย่อยเหมือนเดิมค่ะ นั่นคือในส่วนของ e:HEV RS e:HEV EL แล้วก็ e:HEV E เดี๋ยวมาดูว่าขับแล้วเป็นอย่างไรแล้วส่วนที่เขาแต่งความหล่อ ความคมความสวยแต่งอะไรมาบ้างทั้งภายในภายนอก เดี๋ยวเราไปเริ่มที่นี่ก่อนสีใหม่ด้วยแล้วก็ตัว EL ด้วย สำหรับเจ้าคันนี้คือในส่วนของรุ่น EL จะต่างกับ RS นั่นคือในส่วนของกระจังหน้า ซึ่งดีไซน์จะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ต้องบอกก่อน ตัวนี้จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ด้วย จะมีคิ้วโครเมียมเข้ามาตัดนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะไม่เหมือนในส่วนของ RS ก็คือในส่วนของลายล้อแม็กล้ออลลอยจะไม่เหมือนกันกับรุ่น RS อีกจุดหนึ่งที่จะไม่เหมือนก็คือในรุ่นของ EL จะไม่มี หลังคาแก้วหรือ ในส่วนของก๊าซสลูฟเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูนะในส่วนอื่นเหมือนกันหมดไฟเฟยไปดูในส่วนของรุ่น RS กัน อันนี้คือในส่วนของรุ่น RS เห็นไหมกระจังหน้าจะไม่เหมือนนะ กระจังหน้าไม่เหมือนกัน แล้วก็นี่ในส่วนของกันชน ตัวนี้จะมีคิ้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดำตัดแดง แล้วก็อีกจุดหนึ่งนั่นคือล้อแม็กลายจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่คือในรุ่น RS แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่คือ ตัวหลังคาแก้วจะอยู่ในรุ่นของ RS เท่านั้น นี่คือในส่วนของ ที่มีความเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าที่มีความหล่อเพิ่มเติม แล้วก็ไฟหน้า LED ไฟท้ายเป็น Full LED นะจ๊ะแล้วก็ในส่วนนี้ภายนอกที่มีการ ปรับเขาเรียกว่าแต่งตัวให้กับในส่วนของ HR-V มา เดี๋ยวไปดูภายในว่ามีเติมแต่งอะไรอีกเพิ่มเติมนะ ก็ส่วนเบาะหลังนะจ๊ะเมื่อกี้ ภายในเนี่ยด้านหน้าพูดไปหมดแล้ว ด้านหลังมีช่องแอร์ให้นะจ๊ะในส่วนตรงนี้ ส่วนหนึ่งในการนั่งก็โอเค มันไม่ได้ปรับเปลี่ยนไซส์ขนาด มันยังเหมือนเดิมเตาเดิม แต่ตัวนี้ หลังคาส่วนที่2โอ้โห นี่ต้องถอด อันนี้มีการถอดไปแล้วนะ ถอดแล้วแล้วเราติดกล้องเพื่อถ่ายทำของเรา แต่ตรงจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ เราก็นำเสนอไปว่า ผ้าม่านตัวเนี้ยแผ่นผ้าม่านอันเนี้ยที่ให้เราถอดแล้ว เราจะไปเก็บไว้ไหน เอ๊ะถ้ามันเป็นไฟฟ้าเลยก็ดีนะ ในการเปิดผ้าม่าน เป็นม่านก่อนเป็นกระจกไปเดี๋ยวไปดูเรื่องของการขับขี่เพราะว่านั่งเบาะหลังเนี่ยโอเคมีการซับเสียงดีขึ้นด้วยแล้วก็ เรื่องระบบเสียงเพลงอะไรต่างเขาดีอยู่แล้วอันนี้ยอมรับตรงนี้ไปดูว่าขับแล้วจะเป็นอย่างไร มาพร้อมกันแล้วก็ออกจากในส่วนของแถวบางชัน เส้นทางสั้นๆไปแถวพุทธมณฑล ราชพฤกษ์อะค่ะไปสั้นๆไปกลับประมาณ100เศษๆ100 กิโลเมตรเศษๆเองลุย เรามาอยู่ในส่วนของ HR-V e:HEV ในรุ่นของ RS นะจ๊ะ ก็เจ้าคันนี้แน่นอนค่ะเป็น Full Hybrid เครื่องยนต์อยู่ที่ 1.5 นะ แล้วก็กำลังที่ให้ทั้ง เครื่องยนต์รวมกับในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าก็อยู่ที่ 131 แรงม้า แรงบิดให้อยู่ที่ 253 นิวตันเมตร ก็ถือว่าเป็นกำลังที่สมส่วนกับคำว่าเครื่องยนต์ 1.5 ส่วนของคำว่าไฮบริดเข้ามาเนี่ยถือว่าทำให้คนขับเราจะรู้สึกขับสนุกมากขึ้นอยู่แล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามีเรื่องของระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยในอัตราเร่งที่ไม่เหมือนเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆ เราเริ่มขับกันมาเนี่ยตอนนี้ก็จะบอกว่าเรื่องอัตราเร่งเนี่ยพี่แหม่มไม่ห่วงเลย ห่วงอย่างเดียวของผู้ขับก็คือในส่วนของมีคำว่าเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ยวันนี้ทางค่าย Honda ให้เราวิ่งเส้นทางระยะสั้นเท่านั้นนะ ก็ถือว่า น่าจะได้สัมผัสอะไรบางอย่างบางส่วน ซึ่งวันนี้ก็มีบัดดี้มาด้วยนั่นคือ วิทิตจาก
แลนด์ครับ
ออโต้ไทยแลนด์แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยก็คือป้าอิ๋วค่ะจากไหนคะ
บ้านเมืองออนไลน์ค่ะ
ทีนี้ขอกระโดดถามข้างหลังก่อนเลยนั่งสบายไหม
ครับนั่งมาสักระยะเนี่ยก็รู้สึกได้นะว่าเขาเงียบขึ้น เพราะว่าเขามีการบุกการอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้น แต่ ก็ยังไม่ได้ขนาดเงียบกริบเอางี้แล้วกัน แต่ว่าถ้าถามว่ารุ่นที่ผ่านมากับรุ่นนี้อันนี้เงียบกว่า ส่วนการนั่งก็เหมือนรุ่นเดิมเพราะว่าเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร เขาเปลี่ยนความหล่อภายนอกนะครับ ประมาณนี้
นี่แล้วป้าอิ๋วจ้าสำหรับผู้หญิง
นั่งสบายค่ะ แล้วสัมผัสได้ว่ามันเงียบ
นุ่มไหม
นุ่มค่ะ
นุ่มอยู่เนอะ
แล้วก็กว้าง
แถวหลังนะคะในส่วนของช่วงล่างก็น่าจะสัมผัสได้เพราะว่า เขา มีการซับเสียงหลายๆจุดเพิ่มซ้อนขึ้นมา ตอนแรกก็มีเปิดเพลงนะ แล้วก็ทางพี่วิทิตเนี่ยเขาขอปิดไปเลย เพื่อจะได้รู้ว่าเสียงเงียบจริงไหม ก็ด้านหน้าเนี่ยจะไม่ได้ยินอะไรอยู่แล้วบอกตรงนะ รู้สึกเงียบอยู่แล้ว มาด้านหลังก็โอเค ถ้าถามว่าตรงนี้ขับก็ในส่วนของเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ตัวเดิมอยู่ เราก็รู้สึกว่ามันขับสนุกอยู่แล้ว แล้วก็ที่ขับมาระยะหนึ่งนะ ต้องบอกว่ายังระยะสั้นอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไม้ขับกับพี่วิทิตอีก อันเนี้ยก็ถือว่านุ่มนวลอยู่ นุ่มนวลนะ อันนี้ตอนนี้ที่พี่แหม่มขับเนี่ยเส้นตรงค่อนข้างเยอะ ยังไม่เจอโค้งเคิ้งอะไรมาก แต่คิดว่าด้วยตัวนี้มัน RS ก็พวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งจะต่างจากตัวคัน EL กับ E ในส่วนของโหมดการขับขี่เขามีมาให้ 3 โหมด เหมือนเดิมค่ะ นั่นคือ Eco Normal แล้วก็ Sport นะจ๊ะ ก็เลือกเอาเนี่ย ก็เลื่อนเปลี่ยนเอานะคะ ว่าจะขับโหมดไหน ก็เอาที่ความสนุกหรือความคล่องตัวของตัวเอง ถนัดแบบไหนก็เลือกโหมดไป 3 โหมดนี้ แล้วก็ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ย ตัวเลขของค่ายให้ไว้อยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะ แต่ถ้าตัวเนี้ยเขาเคยทำ challenge ในกลุ่มของ e:HEV ของค่าย Honda ที่วิ่งจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ ตัวเลขสวยมาก ติดตามดู เพราะจำตัวเลขไม่ได้ แต่ตัวเลขเขามากกว่าตัวเลขที่แหม่มบอก ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแน่ๆ คันหนึ่งที่เป็นช้อยให้กับคุณเลยสำหรับยุคนี้นะขับรถมาทานข้าวมื้อเที่ยงนะจ๊ะ อิ่มแล้ว พร้อมเสร็จสิ้นภารกิจ เหลืออีกอันหนึ่งก็คือขับกลับไปที่ของบริษัท Honda สำหรับ New Honda HR-V e:HEV ถือว่าเป็นการขับที่สนุกสนานมาก แน่นอนสิ่งที่เพิ่มมานั่นคือความเงียบภายในห้องโดยสาร ความนุ่มนวลยังดีอยู่นะคะ ช่วงล่างแล้วก็อัตราเร่งสนุกค่ะ กับ Full Hybrid ของเจ้า HR-V แล้วก็ที่สำคัญประหยัดด้วย แต่สำคัญไปกว่านั้นคือคุณต้องทดลองขับก่อนซื้อ แล้วก็ฝากด้วยค่ะ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกำลังใจจากคุณเราจะลุยไปด้วยกัน ขอบคุณมากที่ติดตามนะจ๊ะ เจอกัน EP หน้า